นักข่าวสาวผู้ไม่เคยมีความเชื่อเรื่องศาสนาและสิ่งศักดิ์สิทธิ์มาก่อน ต้องออกเดินทางตามหาความจริง เกี่ยวกับการไล่ผีสุดฉาวโฉ่ในประเทศโรมาเนีย นับตั้งแต่นั้นชีวิตของเธอก็ต้องเปลี่ยนไปในทันที เมื่อเธอต้องเจอดีเข้าให้ซะเอง สวัสดีครับทุกท่านยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Vester Studio กันอีกเช่นเคยครับ ในวันนี้เรากลับมากับหนังสยองขวัญอีกแล้วนะครับ ขอบอกเลยว่าหนังเรื่องนี้ได้รับแรงบันดาลใจมาจากเรื่องจริงครับได้ยินแบบนี้ทีไรก็สามารถทำให้ความน่ากลัวของหนังเพิ่มขึ้นไปหลายเท่าตัวเลยครับ กับหนังที่มีชื่อเรื่องว่า The Crucifixion ปี สองพันสิบเจ็ด ครับ และเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเราไปรับชมรับฟังหนังเรื่องนี้กันเลยครับ เรื่องราวของหนังเรื่องนี้ได้รับแรงบันดาลใจมาจากเรื่องจริงจากประเทศโรมาเนียปี สองพันสี่ ก่อนที่จะถ่ายทอดเหตุการณ์ไปยังในโบสถ์หลังหนึ่ง กับพิธีกรรมไล่ผีที่สุดสยองหญิงสาวรายหนึ่งตกอยู่ในอาการที่คลุ้มคลั่ง พร้อมกับนักบวชอีกประมาณ ห้าหก คนนำตัวเธอตรึงไว้บนกางเขน และพาไปสู่จุดศูนย์กลางของโบสถ์ พิธีกรรมการไล่ผีในครั้งนี้นำโดยบาทหลวงผู้หนึ่งที่มีชื่อว่าดิมิทรู ตลอดเส้นทางที่พาเธอมายังที่แห่งนี้ หญิงสาวเอาแต่ร้องโอดอวน พร้อมกับพละกำลังอันมหาศาล ร่างกายที่ทรุดโทรมของเธอนั้น มันกลับย้อนแย้งกับพละกำลังที่มีมากเหลือเกิน เหล่านักบวชทุกคนต่างต้องแข็งใจทำมัน เพราะนี่มันก็ไม่ต่างกับศึกใหญ่ของพวกเขา กับการจัดการกับมารศาสนาที่จ้องจะทำลายความศรัทธาและสิ่งศักดิ์สิทธิ์แต่ยิ่งพวกเขามุ่งมั่นปฏิบัติภารกิจมากไปเท่าไหร่ เหตุการณ์มันกลับไม่ได้ดีขึ้นเลยสักนิด ปีศาจตัวนี้มันแข็งแกร่งเหลือเกิน ยิ่งสู้ไปร่างกายของหญิงสาวผู้เป็นภาชนะ ก็ยิ่งต้องเจ็บปวดมากขึ้นมากขึ้น ก่อนที่ภาพจะตัดจบฉากนั้นไปครับ และเราก็ได้รู้อีกทีว่าบาทหลวงดิมิทรู ผู้นำพิธีกรรมไล่ผีก่อนหน้านี้ ได้ถูกตำรวจนำตัวไปยังโรงพัก การไล่ผีของเขาถูกตั้งข้อหาว่าเป็นการฆาตกรรม ข่าวนี้ได้โด่งดังไปทั่วทุกมุมโลก จนมันได้ไปเตะตาเข้ากับนักข่าวสาวคนหนึ่ง นักข่าวสาวจากสำนักข่าวนิวยอร์กเซนติเนลประเทศอเมริกา นักข่าวคนนี้เธอมีชื่อว่านิโคลโรลินส์ ได้รับรู้เรื่องราวทั้งหมดนี้ เธอนั้นดูไม่ค่อยพอใจมากนักครับคำพูดของเธอบ่งบอกว่าคนพวกนี้กระทำการงมงาย มีคนที่ไหนที่ทำการไล่ผีด้วยการนำคนมาตรึงกางเขน เธอรู้สึกสงสารหญิงสาวคนนั้นเป็นอย่างมาก เธอมีอายุเพียงแค่ ยี่สิบสาม ปีเท่านั้น เธอกล่าวว่าสิ่งที่นักบวชพวกนี้กระทำมันก็ไม่ต่างจากการฆาตกรรม เธอนั้นตั้งใจที่จะเข้าไปสืบค้นด้วยตัวเอง และเปิดโปงเรื่องราวความอุบาทนี้ ให้ทั่วโลกได้รับรู้ว่าการกระทำของพวกเขาเป็นสิ่งที่งมงายครับ นิโคนั้นแทบไม่ได้สนใจอะไรอีกแล้ว แม้กระทั่งเจ้าของสำนักพิมพ์ที่เป็นลุงของตัวเอง เธอเอาแต่มุ่งว่าเธอจะเป็นคนทำเรื่องนี้ และเธอก็ต้องการลงพื้นที่ทำเรื่องนี้ครับ จนในที่สุดลุงของเธอเองก็ไม่สามารถปฏิเสธเธอได้เลย เลยได้เพียงแต่ยอมให้เธอได้ลงพื้นที่ ในใจลึกๆของลุงนิโคนั้น เขารู้ดีว่านิโคค่อนข้างมีปมในใจเกี่ยวกับแม่ของตัวเองครับ และเขาก็ยังรู้อีกว่านิโคเป็นคนที่แทบไม่เคยเชื่อเรื่องศาสนาเลยสักนิด สิ่งที่เธอต้องการทำในครั้งนี้ มันไม่ใช่เป็นเพียงแค่การเปิดโปงนักบวชพวกนั้น แต่เธอต้องการให้ชาวโลกได้ลืมตาขึ้นมา เพื่อให้เห็นว่าศาสนานั้นเป็นเรื่องจอมปลอมครับ ทั้งนี้อีกสาเหตุหนึ่งที่ลุงฟิลยอมให้เธอไป ก็คงจะหวังว่าการเดินทางออกไปในครั้งนี้ของเธอ อาจจะทำให้เธอได้พบความจริงที่เธอไม่เคยคิดมาก่อนก็เป็นได้ครับ และภาพก็ตัดไปในตอนที่เธอไปถึงประเทศโรมาเนียครับ โดยที่ที่แรกที่เธอได้มุ่งไปนั้น คือสถานที่กักขังบาทหลวงดิมิทรู เธอได้โอกาสพิเศษจากทนายความ เพื่อเข้าไปสัมภาษณ์กับบาทหลวงดิมิทรูเอง ว่าเหตุการณ์ในตอนนั้นมีความเป็นมายังไงกันแน่ บาทหลวงดิมิทรูนั้นยังคงยึดมั่นในการกระทำของตัวเองอยู่ครับ เขาเข้าใจดีว่าบางคนอาจจะมองว่าสิ่งนี้เป็นเรื่องที่งมงาย แต่ก็ต้องยอมรับว่าโรคบางโรคมันไม่สามารถรักษาได้ด้วยยา เช่นการต้องเผชิญหน้ากับปีศาจอย่างสิ่งที่เขาได้ทำ ผมเชื่อว่าพระเจ้าต้องรับรู้ในสิ่งที่ผมทำ แต่ถึงยังไงพิธีกรรมไล่ผีของเขา มันก็เป็นสิ่งที่ไม่ได้รับอนุญาตจากศาสนาจักร แต่ก็อย่างที่เรารู้กันครับ ว่าถ้าหากเรารอการอนุญาตจากศาสนาจักร ก็จะทำให้เรื่องบานปลายและสายเกินไปครับ เขาเชื่อว่าการกระทำของเขาเป็นสิ่งที่เลี่ยงไม่ได้ ก่อนที่นิโคจะถามกับบาทหลวงว่า คุณรู้ได้ยังไงว่าหญิงสาวคนนั้นได้ถูกครอบงำโดยปีศาจ บาทหลวงได้รับรู้ความจริงจากหญิงสาวคนนั้นว่า เธอได้เคยเสียสาวให้กับหนุ่มเยอรมันคนหนึ่ง มันเป็นเหตุทำให้เธอสงสัยในศรัทธา และต้องตกเป็นเป้าของพวกปีศาจ แต่สิ่งที่ทำให้นิโคสงสัยยิ่งกว่าอย่างอื่น คือทำไมถึงต้องตรึงเธอไว้กับกางเขน และเหตุผลของมันก็มีอยู่ว่า ปีศาจตัวนี้มันรู้เจตนาของเรา และรู้จุดอ่อนที่จะโจมตีเหยื่ออย่างแอนเดรียนาทำให้มันแข็งแกร่งมากกว่าที่เราคิด ทางเลือกเดียวที่จะทำให้พลังของมันอ่อนลง คือจำเป็นจะต้องตรึงเธอไว้กับกางเขน ถึงจะทำไปอย่างนั้น พลังของมันก็ยังเหนือเกินความคาดหมาย เรายังคงทำพิธีต่อไปอย่างไม่เหน็ดเหนื่อย และแล้วก็ใกล้มาถึงความสำเร็จ เมื่อในที่สุดปีศาจมันได้เปิดเผยชื่อของตัวเองออกมา ซึ่งมันมีนามว่าอากาเรส ถึงอย่างนั้นพิธีกรรมของเขาก็ต้องดำเนินต่อไป จนกระทั่งมาถึงวันที่สามเขาคิดว่าในตอนนี้ปีศาจใกล้จะเริ่มยอมแพ้แล้วทว่ากลับมีนักบวชอีกคน ที่เหมือนว่าจะมียศใหญ่มากกว่าดิมิทรู เดินเข้ามายุติการกระทำของพวกเขาทั้งหมด และจัดการพาตัวแอนเดรียนาไปยังโรงพยาบาล เธอต้องสิ้นลมไปในขณะที่ไปถึงยังโรงพยาบาลครับ มันแปลว่าในตอนสุดท้ายปีศาจได้วิญญาณของเธอไป บาทหลวงดิมิทรูยังคงมั่นใจว่า หากเขายังมีเวลาเหลืออีกเล็กน้อย เขาก็อาจจะทำพิธีกรรมนี้ได้สำเร็จก็เป็นได้ครับตอนนี้นิโคก็หมดธุระกับบาทหลวงดิมิทรูแล้ว เมื่อเธอกำลังจะเอื้อมมือไปปิดเครื่องบันทึกเสียง จู่ๆบาทหลวงดิมิทรูก็จับมือของเธอเอาไว้ ก่อนที่บาทหลวงดิมิทรูจะบอกคำหนึ่งกับเธอไว้ว่า พระเจ้าได้บอกฉันว่าคุณมาที่นี่เพื่อช่วยเหลือ หลังจากนั้นก็ทำให้นิโคต้องเดินออกไปอย่างงงงวยครับ การกระทำสุดท้ายของดิมิทรูนั้นมันทำให้เธอต้องรู้สึกกลัว แต่เธอก็ยังคงเดินหน้าหาหลักฐานต่อไป เธอมุ่งหน้าไปยังโรงพยาบาลที่ทำการชันสูตรศพของแอนเดรียนาหญิงสาวที่ถูกครอบงำโดยปีศาจ แต่ว่าผลการชันสูตรที่ได้มานั้นกลับทำให้เธอต้องตะลึงครับ หากแต่ว่าเธอนั้นกลับไม่ได้มีร่องรอยของการถูกกระทำ และสาเหตุการตายของเธอนั้นก็ไม่ได้เกี่ยวกับการขาดน้ำขาดอาหารแต่อย่างใด คุณหมอที่ทำการชันสูตรเองก็ต้องตกใจเหมือนกันครับเพราะผลการตรวจสอบร่างกายของเธอนั้นมันเป็นผลที่เขาไม่เคยเห็นจากที่ไหนมาก่อนเลยผู้ตายขาดอากาศหายใจจากกล่องเสียงอุดตันนับว่าเป็นผลที่เกิดจากความเป็นไปได้ที่น้อยมากๆครับส่วนทางด้านลุงของนิโคนั้นก็พยายามโทรหาตามเรื่องอยู่บ่อยครั้งครับแม้ว่าเธอจะได้ข้อมูลมาถึงขนาดนี้แล้วนิโคก็ยังปักใจเชื่อตามความเชื่อของตัวเองอยู่ครับว่าสาเหตุการตายของแอนเดรียนานั้นมันมาจากการถูกฆาตกรรมครับในเมื่อความจริงที่เธอได้รับกลับไม่สามารถตอบสนองสิ่งที่เธอต้องการได้ดังนั้นเธอจึงเดินทางเข้าไปยังชนบทที่ที่จุดเริ่มต้นของทุกสิ่งทุกอย่างเกิดขึ้นซึ่งเมืองที่เกิดเหตุนั้นก็เป็นชนบทจริงๆเลยครับเป็นชนบทตามแบบฉบับของยุโรปที่ค่อนข้างมีความขลังอยู่ในตัวแล้วแต่มุมมองของคนจะมองนะครับบางคนจะมองว่าชนบทแบบนี้ดูสวยแต่บางคนก็จะมองว่าชนบทแบบนี้ดูหลอนอยู่พอสมควรครับในตอนที่เธอมาถึงนั้นเธอก็ได้สบสายตากับชายหนุ่มผู้หนึ่งโดยทั้งคู่สบตากันอยู่นานพอสมควรจนกระทั่งแอนเดรียนาเองก็ไม่ได้มองข้างหน้าครับและเกือบจะไปชนรถของคนที่ไม่รู้จักซะแล้วแต่เธอก็ไม่ได้เก็บมาคิดอะไรครับจนเธอก็เดินทางต่อไปจนในที่สุดเธอก็เดินทางมาถึงยังโบสถ์ที่เกิดเหตุครับที่แห่งนี้เงียบเหงาเหมือนกับไม่มีใครอยู่เลยแต่ว่าภายในนั้นเต็มไปด้วยผู้คนที่กำลังจัดงานศพของหญิงที่ถูกครอบงำโดยปีศาจครับภายในนั้นประกอบไปด้วยนักบวชรวมถึงคนรู้จักและญาติๆของแอนเดรียนาครับซึ่งญาติๆที่ผมว่าไปนั้นคือน้องชายและน้องสาวของแอนเดรียนาทุกๆคนต่างเสียใจกับสิ่งที่เกิดขึ้นเพราะพวกเขาแทบไม่สามารถช่วยอะไรได้เลยครับและเมื่อพิธีกรรมเสร็จสิ้นนิโคพยายามเดินตามน้องสาวของแอนเดรียนาไปแต่ก็ถูกผลักไสจากน้องสาวครับเธอไม่อยากให้ข้อมูลกับนักข่าวเลยเพราะเธอคิดว่าให้ข้อมูลไปแบบไหนนักข่าวก็จะเชื่อในแบบที่เธออยากเชื่ออยู่ดีและเธอก็จะถูกมองว่าเป็นคนที่งมงายทำให้ครั้งนี้นิโคก็ถูกปฏิเสธจากเธอไปในเมื่อนิโคต้องผิดหวังกับการถามไถ่คนรู้จักของแอนเดรียนาเธอเลยต้องตัดสินใจหันกลับมาเข้าโบสถ์อีกครั้งเพื่อที่ว่าอย่างน้อยอาจจะได้ข้อมูลบางอย่างจากร่างกายของแอนเดรียนาครับจนเมื่อเธอพยายามเดินเข้าไปใกล้ร่างของแอนเดรียนาทว่าเทียนที่อยู่รอบๆของเธอนั้นมันก็กลับดับไปเองครับและอยู่ๆประตูที่พาไปยังหลังโบสถ์มันก็ได้เคลื่อนไหวเองเหมือนกับถูกลมพัดสิ่งนี้ไม่สามารถปกปิดความสงสัยของนิโคได้เลยครับเธอจึงเปิดประตูนั้นเข้าไปข้างในภายในนั้นเป็นเส้นทางที่ค่อนข้างเปลี่ยวและมืดมากๆครับทำให้เธอต้องหยิบกล้องและไฟฉายขึ้นมาแต่ว่าระหว่างทางที่เธอกำลังเดินไปนั้นตลอดเส้นทางมันได้มีรอยเลือดหยดอยู่เต็มพื้นเธอเลยไม่รอช้าเดินตามรอยเลือดนั้นไปจนได้พบว่ารอยเลือดนั้นมันได้นำพาเธอไปสู่ไม้กางเขนครับเรียกง่ายๆมันคือไม้กางเขนในการทำพิธีของแอนเดรียนาครับและตอนนี้มันก็ยังคงโชกไปด้วยเลือดของแอนเดรียนาเธอเองก็ไม่สามารถอดใจไหวกับสิ่งที่เห็นอยู่ตรงหน้าครับและได้เก็บภาพไม้กางเขนและพื้นที่รอบๆไว้หลายรูปก่อนที่ว่ามันจะมีใครบางคนปรากฏมาต่อหน้าของเธออย่างน่าตกใจครับแต่บุคคลที่ว่านั้นมันยังไม่ใช่ผีครับเป็นเพียงแค่นักบวชเจ้าของโบสถ์หลังนี้เขานั้นได้พยายามไล่นิโคออกไป ท่าทีของเขาเหมือนกับว่าต้องการปกปิดหลักฐานนี้ครับเพราะภาพไม้กางเขนที่อยู่ตรงหน้ามันดูค่อนข้างโหดร้ายอยู่พอสมควรเลยครับยิ่งภาพนี้ได้ออกสู่สายตาคนเมื่อไหร่ความคิดของใครหลายๆคนก็คงจะไปในทางเดียวกันครับการได้เห็นไม้กางเขนที่โชกไปด้วยเลือดของเอนเดรียนานั้นก็ยิ่งทำให้นิโคลรู้สึกสนใจกับเรื่องนี้มากขึ้นเธอจึงตัดสินใจค้างต่ออยู่ที่นี่และขอเก็บข้อมูลเพิ่มเติมให้ได้มากที่สุดกลับไปแต่ระหว่างทางที่เธอเดินทางกลับไปยังที่พักตลอดทางได้มีผู้คนมากมายออกมาขายหน้ากากรูปร่างแปลกประหลาดเธอเลยเก็บคำถามนี้ไปถามกับเจ้าของที่พักครับว่าทำไมในเมืองนี้มีหน้ากากแปลกๆเต็มไปหมดก่อนที่จะได้คำตอบจากเจ้าของโรงแรมมาว่าหน้ากากเหล่านั้นมันคือวัฒนธรรมของคนในพื้นที่คนในพื้นที่จะเรียกเทศกาลนี้ว่าสตรีกอยเป็นเทศกาลที่จะจัดขึ้นปีละครั้งชาวบ้านจะขุดศพที่ตนคิดว่าชั่วช้าที่สุดและมาเผาศพพวกนั้นจนกลายเป็นขี้เถ้าก่อนจะนำมันมาละลายน้ำดื่มกันแต่การกระทำแบบนี้ก็จะทำเมื่อหลายร้อยปีก่อนครับในสมัยนี้จัดเทศกาลเพียงแค่เฉลิมฉลองเท่านั้นเราไม่ได้ทำแบบนั้นอีกแล้วคุณสบายใจได้เลยจนถึงตอนนี้เหมือนเนื้อเรื่องพยายามจะปูว่าคนในชนบทแห่งนี้ดูค่อนข้างแปลกอยู่พอสมควรครับจนในเย็นวันนั้นนิโคก็ตัดสินใจไปยังโบสถ์ใกล้ๆที่พักครับและเราก็ได้พบกับนักบวชรูปงามที่มีชื่อว่าแอนทอนส่วนตัวผมเองภาพลักษณ์ของบาทหลวงแอนทอนนั้นค่อนข้างมีความคล้ายกับบาทหลวงดิมิทรูมากครับแต่แอนทอนกับดิมิทรูนั้นเป็นคนละคนกันแอดกลัวว่าเพื่อนๆจะสับสนเหมือนแอดคิดว่าบาทหลวงดิมิทรูและแอนทอนนั้นเป็นคนเดียวกันครับเธอมาที่นี่ก็เพราะเพื่อต้องการพูดคุยกับแอนทอนครับเนื่องจากว่าเธอเห็นบาทหลวงแอนทอนอยู่ในพิธีงานศพของเอนเดรียนาด้วยโดยบาทหลวงแอนทอนก็ไม่ได้ปฏิเสธคำขอของเธอแต่อย่างใดและยอมที่จะตอบคำถามเธออย่างเต็มใจครับแต่ว่าเธอก็กลับยิงคำถามไปตรงๆแบบไม่เกรงใจเลยว่าคุณคิดว่าบาทหลวงดิมิทรูมีส่วนรับผิดชอบต่อการตายของแอนเดรียนาหรือไม่ความคิดของเธอเหมือนว่าจะให้ดิมิทรูเป็นฆาตกรให้ได้เลยแหละครับคำถามนี้ทำให้บาทหลวงแอนทอนต้องกลับมาถอนหายใจว่าเขาเองก็ไม่อาจล่วงรู้เรื่องนี้แต่ว่าคุณไม่อาจมาตัดสินอะไรง่ายๆแบบนี้หากว่าคุณเองก็ไม่มีศรัทธาต่อสิ่งเหล่านั้นการสนทนานี้ก็เป็นเหมือนกับการฟาดฟันกันระหว่างคนที่เชื่อในพระเจ้าและคนที่ไม่เชื่อในพระเจ้าครับนิโคเองก็ค่อนข้างเป็นคนที่มีเหตุมีผลจนเรารู้สึกได้ว่าไม่ผิดเลยที่เธอจะเชื่อในแบบของเธอแต่ว่าจุดสำคัญคือเธอไม่ควรมาลบหลู่ในสิ่งที่เธอไม่อาจรู้และศรัทธาซึ่งนั่นก็เป็นจุดบอดของนิโคครับผมก็หวังว่าเธอจะได้เจอสิ่งนี้ด้วยตัวเองหนังพยายามสร้างตัวตนของนิโคให้ออกมาเป็นคนที่หัวแข็งและไม่ค่อยยอมรับในความคิดเห็นที่แตกต่างครับแม้ว่าบาทหลวงแอนทอนจะพยายามพูดคุยดีๆกับเธอแต่ก็ไม่ได้ปิดโอกาสให้เธอสืบหาความจริงตามที่เธอต้องการครับโดยได้แนะนำคนที่อาจจะให้ข้อมูลได้มากกว่าเขาซึ่งนั่นคือพี่น้องของแอนเดรียนาและอธิการของโบสถ์ที่มีชื่อว่ากอนิกผู้ที่เป็นอารามของดิมิทรูและผู้ที่ให้อนุญาตดิมิทรูทำพิธีกรรมก่อนที่ในวันต่อมาเธอจะเดินทางไปหาอธิการกอนิกแต่ว่ากอนิกผู้เป็นอารามของดิมิทรูนั้นกลับให้ข้อมูลและเหตุผลที่ย้อนแย้งกับทุกๆคนครับหากใครจำได้อธิการกอนิกคนนี้ก็คือคนที่มายกเลิกพิธีกรรมของดิมิทรูรวมถึงเป็นคนที่ห้ามให้เธอถ่ายรูปไม้กางเขนนั้นครับกอนิกกล่าวว่าเขาไม่เห็นด้วยกับพิธีกรรมของดิมิทรูเขานั้นสวดอวยพรต่อพระเจ้ามาตลอดหวังว่าดิมิทรูนั้นจะกลับใจ และล้มเลิกภารกิจการไล่ผีครั้งนั้นคำพูดของกอนิกได้สนับสนุนความเชื่อของเธออีกครั้งครับว่าบางทีดิมิทรูอาจจะเป็นฆาตกรโรคจิตตามที่เธอคิดก็ได้ครับดิมิทรูถูกกอนิกใส่ไฟไปหลายอย่างครับทั้งเรื่องของการทำพิธีกรรมโดยไม่ได้รับอนุญาตไปหลายครั้งเหมือนกันแต่มันก็น่าคิดนะครับเพราะเธอได้รับความคิดเห็นที่ support ความคิดของเธอเพียงแค่คนเดียวเท่านั้นก็ทำให้เธอปักใจเชื่อในทันทีทั้งๆที่หลายคนก็บอกเป็นเสียงเดียวกันว่าแอนเดรียนานั้นถูกผีเข้าจริงๆเธอก็เลือกจะเชื่อเพียงความคิดเห็นของคนคนเดียวครับครั้งนี้เธอก็โทรไปหาลุงและบอกว่าเธอจะกลับไปดูโบสถ์ที่เกิดเรื่องว่ามันอาจจะมีบางอย่างที่เธอตกหล่นไปแต่เมื่อเธอไปถึงโบสถ์แห่งนี้ก็กลับไม่มีใครเลยครับทำให้เธอต้องแอบย่องเข้าไปข้างในซึ่งข้อมูลหนึ่งที่เราอาจจะพลาดไปก่อนหน้านี้คือแอนเดรียนาและน้องสาวของเธอนั้นเป็นแม่ชีอยู่ในโบสถ์หลังนี้ครับสิ่งที่เธอต้องการไปหาคือเธอต้องการข้อมูลหลักฐานเพิ่มเติมในห้องของแอนเดรียนาว่าเธอได้แอบซ่อนอะไรเอาไว้ภายในนั้นสภาพห้องในตอนนี้ก็ดูไม่ค่อยดีมากนะครับในห้องห้องนั้นนิโคได้พบกับบางสิ่งมันคือรอยขูดที่ทิ้งไว้อยู่บนพื้นห้องครับสิ่งที่แถมมาด้วยกับรอยขูดนั้นมันคือเล็บของแอนเดรียนาที่หลุดออกไปทั้งยวงครับทางยังได้พบกล่องเก็บของของแอนเดรียนาที่ภายในนั้นมีรูปของเธอและน้องสาวด้วยครับแต่ว่าในตอนนั้นพอดีกลับมีใครบางคนมองดูเธออยู่ผ่านกระจกส่องแสงที่อยู่เหนือหัวของเธอครับมันก็ทำให้เธอตกใจและวิ่งหนีออกไปจากที่นั่นในทันทีแล้วก็พบว่าคนที่กำลังมองดูเธอนั้นก็คือชายหนุ่มที่เธอสบตาในตอนแรกระหว่างที่เธอเข้ามาในเมืองครั้งแรกครับและชายหนุ่มคนนี้ก็ยังทำท่าทีประหลาดประหลาดแบบนี้อีกด้วยแหละครับและในที่สุดนิโคก็ต้องตัดสินใจกลับมาอย่างที่พักอีกครั้งก่อนที่จะพบกับบาทหลวงรูปงามอย่างแอนทอนจังหวะนี้เหมือนว่าแอนทอนจะตรงสเปคที่เธอชอบเลยครับบาทหลวงที่อยู่นอกเครื่องแบบเธอได้แต่อุทานในใจว่านรกจะกินหัวกูไหมเนี่ยทั้งๆที่ตัวเองก็แก้มัดผมไปเรียบร้อยแล้วแหมเธอนี่ก็ร้ายกาจจริงๆนะครับหลังจากที่เขาได้พบเห็นบางอย่างในโบสถ์ก็เหมือนจะยิ่งทำให้เธอกลับมาสับสนอีกครั้งครับว่าจะเป็นไปได้อย่างไรที่คนคนหนึ่งจะยอมเอานิ้วมือตัวเองขูดพื้นจนกระทั่งเล็บหลุดออกไปเธอเลยกลับมาถามกับแอนทอนว่าทำไมคนพวกนั้นถึงทำกับเธอแบบนั้นทั้งๆที่เธอกำลังจะตายอยู่แล้วก่อนที่แอนทอนจะให้เหตุผลว่ามันอยู่ที่มุมมองของคนคิดครับในความคิดของนักบวชพวกนั้นคือพวกเขาต้องการช่วยเธอและกำจัดปีศาจออกไปแอนทอนเลยยกเหตุผลขึ้นมา support ครับการพิจารณาผู้ที่ถูกครอบงำมันมีขั้นตอนอยู่ประการแรกจะเรียกว่า the presence ในระยะแรกปีศาจจะเข้ามาควบคุมร่างกายเบื้องต้นดังเช่นพฤติกรรมการปฏิเสธอาหารและน้ำประการที่สองคือ the break point ตัวผู้ที่ถูกครอบงำจะรู้สึกกระสับกระส่ายตื่นตระหนกสับสนและเห็นภาพหลอนและประการที่สามจะเรียกว่า the clash ระยะนี้จะเกิดขึ้นเมื่อปีศาจต้องถูกเผชิญหน้าโดยตรงกับพิธีกรรมไล่ผีเป็นจุดแตกหักที่มันจะสามารถอยู่ในร่างนี้ต่อหรือว่าจะต้องลงไปในนรกและในประการสุดท้ายจะเรียกว่า expulsion หรือการขับไล่ที่เสร็จสิ้นครับปีศาจจะถูกขับไล่ออกจากร่างและออกไปในนามของพระเจ้าประการนี้คือจุดชัยชนะตามแบบประสงค์ของพระเจ้าแต่ในกรณีของแอนเดรียนาเธอต้องตายไป สิ่งนี้บ่งบอกถึงจุดมุ่งหมายของปีศาจครับสาเหตุที่ปีศาจต้องทำให้เธอตายไปเป็นเพราะพวกมันไม่ได้ต้องการร่างของเธออีกแล้วครับเพราะผลกระทบที่มันทำไปนั้นได้ส่งผลต่อนักบวชพวกนั้นเป็นอย่างมากนักบวชเก้าคนในพิธีกรรมนั้นถูกขังคุกนิโคเลยเกิดสงสัยว่าแล้วปีศาจมันจะสามารถสิงร่างคนอื่นได้ต่อหรือไม่เอนทอนเลยให้คำตอบกับเธอว่ามันมีอีกสิ่งหนึ่งที่เรียกว่า transference คือการที่ปีศาจสามารถโอนย้ายภาชนะพูดง่ายๆคือย้ายไปอยู่ในร่างใหม่แทนบางครั้งมันสามารถทำสิ่งนี้ได้เพียงแค่เหยื่อสัมผัสร่างกายกับผู้ที่ถูกสิงหากร่างกายนั้นมีจิตที่อ่อนแอมันก็จะสามารถครอบงำได้อย่างง่ายดายครับเรียกได้ว่าความเชื่อของพวกเขาก็ใกล้เคียงกับบ้านเราเหมือนกันนะครับแม้อาจจะไม่เหมือนหมดแต่ก็ไม่ไกลจากความเชื่อของพวกเราอยู่ดีก่อนที่แอนทอนจะหยิบหนังสือเล่มหนึ่งให้กับนิโคได้กลับไป และเธอก็ต้องกลับมาด้วยความสับสนครับว่าเธอจะเชื่อหรือไม่เชื่อดีหลังจากนั้นเธอได้ตัดสินใจเปิดโน้ตบุ๊กของตัวเองขึ้นมาและเปิดดูรูปภาพที่เธอได้เคยถ่ายเอาไว้จนได้ไปสะดุดตาเข้ากับรูปถ่ายไม้กางเขนเพราะรูปนี้มันมีบางอย่างที่ถูกซ่อนเอาไว้ครับภายใต้ไม้กางเขนนั้นเหมือนว่าจะมีรอยบางอย่างที่จางๆครับที่คล้ายกับรอยโครงกระดูกมนุษย์จางๆก่อนที่เธอจะหยิบแก้วไวน์ขึ้นมาจากข้างๆและพบว่าภายในนั้นมันมีแมลงวันตายอยู่ครับเธอเลยต้องตัดสินใจเทไวน์นั้นทิ้งก่อนจะกลับมาที่โน้ตบุ๊กอีกครั้งและ search เข้าไปในอินเทอร์เน็ตว่าอากาเรสจู่ๆโน้ตบุ๊กของเธอก็กลับเกิดรวนขึ้นมาและปรากฏเป็นหน้าของปีศาจจนทำให้เธอต้องตกใจครับบางทีมันอาจจะเป็นลูกเล่นของเว็บไซต์นั้นครับที่พยายามจะตกใจคนดูแต่เพียงไม่นานเมื่อเธอหยิบแก้วไวน์ที่เธอเพิ่งเทมาใหม่และพบว่าครั้งนี้กลับมีแมลงวันถึงสองตัวที่นอนตายอยู่ในแก้วไวน์ของเธอครับวันต่อมานิโคตัดสินใจไปยังบ้านของพี่ชายและน้องสาวของแอนเดรียนาในตอนแรกก็ไม่ได้รับการต้อนรับเป็นอย่างดีแต่ว่าสุดท้ายแล้วทั้งสองคนก็ยอมรับนิโคเข้ามาในบ้านผมขอแนะนำให้รู้จักกับพี่ชายและน้องสาวของอเดลินาครับซึ่งน้องสาวของอเดลินามีชื่อว่าวาดูวาและพี่ชายของเธอมีชื่อว่าสเตฟานคนที่ใกล้ชิดกับอเดลินามากที่สุดก็คือวาดูวานี่แหละครับนิโคมาพร้อมกับคำถามที่ตึงๆของเธอเหมือนเคยครับถ้าไม่ใช่ว่าบาทหลวงดิมิทรูที่ฆ่าอเดลินาไปแล้วใครกันล่ะที่เป็นคนฆ่าอเดลินาจุดนี้วาดูวาก็บอกกับเธอตรงๆครับว่ามันคือปีศาจและเธอก็พูดกับมันมาแล้วก่อนที่ภาพจะย้อนกลับไปในตอนที่อเดลินาถูกสิงครับอาการเธอในตอนนั้นก็เรียกได้ว่าหนักมากๆอเดลินาเอาแต่หมกตัวอยู่ในห้องวารูว่านั้นพยายามเข้าไปให้อาหารกับเธอแต่ก็ถูกปฏิเสธด้วยการถูกบีบคอและไล่เธอออกไปด้วยสีหน้าและหน้าตาที่ไม่ใช่พี่สาวของเธอเลยครับ ก่อนที่เราจะได้รับรู้เรื่องราวทั้งหมดว่าการที่อเดลินาเป็นแบบนี้มันมีความเป็นมาอย่างไรกันแน่ครับสองพี่น้องได้เล่าให้กับนิโคว่าก่อนหน้านี้อเดลินาได้ไปทำงานที่เยอรมันเป็นพี่เลี้ยงคอยช่วยดูแลเด็กๆซึ่งจริงๆแล้วอาการที่เธอเป็นมันไม่ได้เกิดขึ้นตอนที่เธอกลับมาในทันทีเหตุการณ์ที่แท้จริงมันเกิดขึ้นหลังจากนั้นครับหลังจากที่เธอกลับมาเธอตั้งใจไปยังโบสถ์เพื่อที่ว่าจะไปให้ของขวัญกับบาทหลวงคนหนึ่งที่สนิทชิดเชื้อกับเธอเหมือนกับเป็นพ่อครับแต่เมื่อไปถึงยังที่แห่งนั้นบาทหลวงคนดังกล่าวได้กระโดดลงมาจากตึกและสิ้นลมหายใจไปต่อหน้าต่อตาของอเดลินา นับตั้งแต่นั้นความโศกเศร้าก็กัดกินหัวใจของเธอ เธอไม่ยอมเข้าไปทำพิธีมิสาแม้แต่ในโบสถ์ และหลังจากนั้นเหตุการณ์ที่เลวร้ายก็เริ่มตามมาอย่างที่เราเห็นครับ นิโคกลับมาที่พักด้วยความสับสนอีกครั้ง แล้วก็ต้องกลับมานั่งคุยกับบาทหลวงแอนทอน จนต้องระบายความเครียดของตัวเองออกมาเล่าถึงเรื่องราวสาเหตุการตายของผู้เป็นแม่ และสาเหตุที่ทำให้เธอห่างไกลจากพระผู้เป็นเจ้าครับ ในตอนนั้นได้ตรวจพบว่าแม่ของเธอเป็นมะเร็ง จนเมื่อเธอรู้อีกทีแม่ของเธอก็ทำทุกอย่างหมดแล้ว ทั้งการกินยาและทำคีโม จนแม่ของเธอเริ่มหมดศรัทธากับการรักษา แต่ว่าเธอยังไม่ละความพยายามตามหาวิธีรักษาที่ได้ผลมากที่สุด จนกระทั่งเธอพบเจอกับวิธีสุดท้ายครับ ที่ให้ผลการรักษาถึง เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ แต่ว่าตอนนี้แม่ของเธอนั้นเริ่มจะยอมแพ้ มันเหมือนกับคนที่บ้านเราเลยครับ หากว่าการรักษาด้วยยาไม่ได้ผล เส้นทางสุดท้ายของเราคือการรักษาด้วยสิ่งศักดิ์สิทธิ์หรือสิ่งที่เราศรัทธาครับผู้เป็นแม่ของนิโคนั้นปฏิเสธการรักษาจากหมอทุกอย่าง และผันตัวเชื่อในสิ่งศักดิ์สิทธิ์อย่างเดียว แม่ของเธอกล่าวว่าวาระชีวิตสุดท้าย เธออยากใกล้ชิดพระเจ้าให้ได้มากที่สุด เธอนั้นพยายามแล้วพยายามอีก ต้องการให้แม่ไปทำการรักษาครั้งสุดท้าย จนสุดท้ายมันก็ไม่ได้เป็นผลสำเร็จครับ แม่ของเธอต้องตายจากไปในที่สุด ทั้งๆที่เธอรู้สึกเองว่ายังมีโอกาสหาย นั่นแหละครับเป็นสิ่งที่ทำให้เธอหันหลังให้กับพระเจ้า แอนทอนเลยกล่าวสวนกับเธอว่าจริงอยู่ที่ว่าการรักษามันทำให้เธอสบายใจ แต่สิ่งที่แม่ของเธอเลือกคือความสบายใจของแม่ต่างหาก นั่นเลยทำให้ความคิดของทั้งคู่แตกออกเป็นสองฝั่งเลยครับการดินเนอร์ในคืนนี้ถือว่าจบไม่ค่อยดีมากสักเท่าไหร่นัก ก่อนที่จะจากกันไปแอนทอนได้ฝากเตือนให้กับนิโคไว้ว่า ความเกรี้ยวกราดต่อพระเจ้ามันทำให้คุณขาดศรัทธา และอาจจะตกเป็นเป้าหมายของปีศาจได้ง่าย ดังนั้นคุณต้องระวังตัวเอาไว้ แต่นิโคกลับไม่ได้สนใจและใส่ใจอะไรมากครับ เธอยังคงคิดเหมือนเดิมว่ามันเป็นเรื่องที่งมงาย ซึ่งคืนนี้ก็เป็นคืนวันเทศกาลที่ว่าแหละครับ นิโคได้ไปสบตาเข้ากับชายที่สวมหน้ากากคนหนึ่ง เมื่อเดินเข้าไปใกล้ๆเขา ชายคนนี้ได้พูดบางอย่างเป็นภาษาโรมานีให้กับเธอ ก่อนที่เธอจะกลับมายังโรงแรม แต่ว่าชายคนนั้นก็ยังตามเธอมาอีกครับ จนพบว่าเขาคนนั้นคือชายที่เธอได้พบในโบสถ์และเป็นคนเดียวกันที่สบตากันในตอนแรกครับ และถามกับเจ้าของโรงแรมว่าคำที่ผู้ชายคนนั้นพูดออกมาเมื่อกี้มันแปลว่าอะไรกันแน่ จนลุงเจ้าของโรงแรมก็ได้แปลให้กับเธอได้ฟังว่ามันคือคำว่ามันกำลังเฝ้าดูคุณอยู่แต่เขาก็ยังไม่เชื่ออยู่ดีครับ จริงๆแล้วเด็กคนนั้นเป็นพวกยิปซี เป็นไปไม่ได้ที่เขาจะพูดออกมาเพราะเขาเกิดมาไม่มีลิ้นครับ แต่ว่ามันก็ค้านสายตาของเธอจริงๆแหละครับ เนื่องจากเธอเองก็ได้ยินเต็มสองรูหู และในคืนนั้นนิโคก็เริ่มฝันถึงบางอย่างแปลกๆ เธอฝันถึงว่าเธอได้นอนกับแอนทอนครับ ก่อนที่ประตูในห้องของเธอมันจะเปิดขึ้นมาเอง จนทำให้เธอต้องสะดุ้งตื่นขึ้นมา และเมื่อเข้าไปใกล้ๆก็พบว่า เหตุการณ์นี้ทำให้เธอต้องโทรหาลุงของเธอที่อเมริกาอีกครั้งครับ ทางด้านลุงของเธอก็คงจะคิดว่าน่าจะโดนสิ่งที่ตัวเองตามหาเล่นแล้วละสิ เป็นผมในตอนนั้นคงจะหัวเราะเยาะใส่แล้วล่ะครับ เพราะมันผิดปกติจริงๆที่เธอจะโทรมาตอนตีสาม จนวันต่อมาเธอก็ไม่ลดละความพยายามครับ ครั้งนี้เธอได้ขับรถออกไปไปยังบ้านของหนุ่มยิปซีคนนั้นครับแต่ว่ามันก็ไม่เป็นผลเมื่อเธอได้ถูกหมาที่อยู่หน้าบ้านไล่กลับบ้านไปก่อนเธอได้ขับรถมาต่ออย่างบ้านของฟาดูวาและพบว่าแท้ที่จริงแล้วก่อนที่พวกเขาจะพาแอนเดลิน่าไปทำพิธีไล่ผีนั้นพวกเขาได้พาแอนเดลิน่าไปยังโรงพยาบาลและได้ผลการตรวจจากหมอเพียงแค่ว่าเธอนั้นเป็นโรคจิตเภทครับอยู่นานวันเข้าแอนเดลิน่าก็ยังไม่หายสักทีและกลายเป็นเหตุที่พวกเขาต้องตัดสินใจพาเธอไปยังโบสถ์และทำการไล่ผีเธอในตอนนั้นทันทีในคืนนั้นคืนที่ทำการไล่ผีวาดูวาก็มองดูเหตุการณ์อยู่ในพิธีนั้นด้วยครับเธอเองแทบไม่อยากเชื่อสายตากับสิ่งที่เกิดขึ้นเพราะว่าระหว่างที่พวกเขาทำพิธีอยู่นั้นก็กลับมีน้ำไหลลงมาในโบสถ์เหมือนฝนตกโดยที่ไม่มีสาเหตุของน้ำไหลเลยครับพูดง่ายๆคือน้ำมันไหลลงมาเองแบบดื้อๆเลยครับสิ่งนี้มันเรียกว่าการกระทำของปีศาจเสมือนกับการเยาะเย้ยน้ำศักดิ์สิทธิ์นิโคที่กลับไปยังที่พักอีกครั้งเธอนั่งฟังเทปที่บันทึกไว้อยู่ในอ่างก่อนที่ว่าไฟในที่พักของเธอจะดับไปหมดครับจนกระทั่งได้มีเสียงของใครบางคนเคาะประตูเข้ามาไฟทุกอย่างก็เริ่มเปิดขึ้นมาเป็นปกติซึ่งคนที่กำลังเคาะประตูอยู่นั้นมันก็คือบาทหลวงแอนทอนคนหล่อของเรานี่แหละครับและได้มาพบกับนิโคที่นุ่งผ้าชิ้นเดียวมาดูกันว่าแอนทอนของเราจะตะบะแตกหรือไม่ครับแอนทอนนั้นพยายามปฏิเสธที่จะเข้าไปเขาเพียงแค่ต้องการมาขอโทษนิโคพร้อมกับไวน์ขวดหนึ่งเพื่อแทนคำขอโทษแต่ก็ถูกนิโคชวนเข้ามาซะก่อนครับทว่าเมื่อนิโคได้ฟื้นสติขึ้นมาอีกครั้งเธอก็ได้พบกับกล้องถ่ายรูปและโน้ตที่แอนทอนได้เขียนทิ้งไว้ให้ครับว่าเมื่อคืนเขายังไม่ทันได้แตะต้องอะไรเลยเพราะเนื่องจากนิโคนั้นสลบไปเพราะไวน์แก้วเดียวครับในวันถัดไปหลังจากที่เธอกลับมาจากโรงพยาบาลจิตเมื่อถึงอย่างลานทุ่งข้าวโพดรถของเธอกลับดับยังไม่ทราบสาเหตุเธอตัดสินใจโทรไปหาแอนทอนเป็นคนแรกเพื่อขอความช่วยเหลือแต่ระหว่างรออยู่นั้นแหละครับก็ได้พบว่าสิ่งที่เกิดขึ้นนี้มันคือฤทธิ์เดชของปีศาจที่ตั้งใจจะโจมตีเธออยู่แล้วตั้งแต่แรกครับทำให้เธอต้องวิ่งหนีเข้าไปในทุ่งข้าวโพดแต่ว่าแอนทอนก็กลับเข้ามาช่วยได้ทันเวลาพอดีครับเมื่อกลับมาแอนทอนก็ย้ำเตือนกับสิ่งที่เธอได้พบว่าตอนนี้เธอกำลังตกเป็นเป้าของปีศาจช่างได้ตรวจสอบรถของเธอเรียบร้อยแล้วและพบว่ารถของเธอไม่ได้มีอะไรผิดปกติถึงตอนนี้แอนทอนต้องการให้เธอกลับมาเชื่อในพระเจ้าอีกครั้งครับเพราะอย่างน้อยมันก็จะทำให้เธอได้มีเกราะป้องกันแต่เธอก็กลับนึกถึงเรื่องของแม่อีกครั้งว่าในวาระสุดท้ายที่แม่ของเธอจะตายไปแม่ของเธอได้ขอกับนิโคไว้ว่าลูกจะต้องน้อมรับในพระเจ้าเพื่อที่ว่าเราจะได้อยู่ด้วยกันตลอดไปในตอนนั้นนิโคได้ปฏิเสธผู้เป็นแม่ไปครับและมันทำให้เธอต้องเสียใจมาจนถึงทุกวันนี้กลายเป็นว่ายากเลยครับที่เธอจะยอมรับศาสนาอีกครั้งถึงจุดๆนี้แอนทอนก็ไม่สามารถทำอะไรได้เลยแหละครับเพราะความศรัทธามันก็คือ free will แล้วแต่ผู้คนจะคิดแล้วแต่ผู้คนจะศรัทธาไม่สามารถบังคับใครให้ศรัทธาเหมือนกับเราได้ครับและตอนนี้เธอเองก็เหมือนว่าจะพอแล้วกับสิ่งนี้เธอได้โทรหาลุงของตัวเองและตัดสินใจไว้ว่าเธอจะยอมแพ้กับการทำข่าวเรื่องนี้และกลับไปที่บ้านภายในวันนี้ซึ่งลุงของเธอก็เข้าใจและยอมให้เธอกลับมาครับเนื่องจากเขาเองก็รู้สึกเป็นห่วงนิโคอยู่ไม่น้อยเขารู้ดีว่าเธอเองต้องพบเจอกับอะไรแต่ทว่าในระหว่างที่เธอกำลังกลับอยู่นั้นสายตาของเธอก็ดันไปสะดุดกับจุดจุดหนึ่งที่อยู่บนเนินเขาครับมันคือหลุมฝังศพเรียงรายเธอตัดสินใจเดินเข้าไป จนไปพบกับหลุมฝังศพของบาทหลวงเกเบรียลครับบาทหลวงเกเบรียลคือคนเดียวกันกับคนที่กระโดดลงมาจากหอระฆังของโบสถ์ครับและเป็นคนเดียวกันที่อเดลิน่านับถือเหมือนเป็นพ่อครับจุดที่ทำให้เธอต้องรู้สึกแปลกใจคือวันตายของบาทหลวงเกเบรียลนั้นมันเป็นวันเดียวกันกับวันที่แม่ของเธอตายจนกระทั่งเธอได้นึกถึงอย่างหนึ่งที่แอนทอนได้เคยพูดเอาไว้ครับมันคือการ transference หรือการเปลี่ยนภาชนะของปีศาจบางทีต้นเหตุของปีศาจอาจจะไม่ได้มาจากใจที่แตกสลายของอเดลิน่าครับแต่ว่าเป็นไปได้ที่ต้นเหตุทั้งหมดอาจจะมาจากบาทหลวงเกเบรียลครับและเธอก็มุ่งหน้าไปยังโบสถ์อีกครั้งเพื่อตามหาความจริงและได้พบเข้ากับแม่ชีของโบสถ์จนได้รู้ว่าในตอนที่เกิดเหตุนั้นแอนเดรียนาเป็นคนที่โอบกอดบาทหลวงเกเบรียลไว้ใกล้ชิดครับเป็นไปได้ว่าการสัมผัสผู้ที่ถูกสิงโดยตรงอาจทำให้ปีศาจเคลื่อนย้ายมาอย่างร่างของอเดลิน่านอกจากนี้เธอได้รับข้อมูลจากแม่ชีคนนี้อีกมาว่าก่อนที่บาทหลวงดิมิทรูจะเป็นคนทำพิธีไล่ผีนั้นเป็นบาทหลวงเกเบรียลที่เป็นคนทำพิธีมาก่อนตัวเขามีประวัติการไล่ผีมาอย่างมากมายและเธอก็รู้สึกสงสัยถึงคนสุดท้ายครับคนที่บาทหลวงเกเบรียลได้รักษาและได้พบว่ามันคือหนุ่มยิปซีคนนั้นครับทำให้เธอก็มุ่งหน้าไปยังบ้านของหนุ่มยิปซีครั้งและพบกับพ่อของหนุ่มยิปซีคนนั้นครับการรักษาหนุ่มยิปซีในครั้งนี้ของบาทหลวงเกเบรียลนั้นมันแตกต่างจากทุกๆครั้งที่เขาเคยทำเพราะทุกครั้งที่เขาต้องการรักษาใครจากผีสิงเขาจะต้องนำตัวคนที่ถูกสิงมายังโบสถ์แต่ในกรณีนี้หนุ่มยิปซีคนนั้นได้ขอร้องบาทหลวงเกเบรียลให้มารักษาเขาที่บ้านและไม่นานหลังจากนั้นบาทหลวงเกเบรียลก็ได้ตัดสินใจโดดลงมาจากหอคอยระฆังเป็นการจบชีวิตตัวเองอย่างสิ้นคิดครับซึ่งเป็นสิ่งที่ไม่มีทางที่นักบวชคนไหนจะทำเพราะการฆ่าตัวตายนั้นถือว่าเป็นบาปใหญ่ขั้นสุดท้ายครับจนนิโคได้ไปพบกับเด็กหนุ่มคนนั้นและเขาก็ได้เขียนบางอย่างเอาไว้ให้นิโคได้อ่านครับซึ่งมันคือคำว่าอากาเรสในตอนนั้นนิโครู้ทุกอย่างกระจ่างแล้วจึงได้ขอใช้โทรศัพท์ในบ้านหลังนั้นเนื่องจากโทรศัพท์ของเธอไม่สามารถใช้งานได้แต่ว่าเมื่อเธอได้โทรไปหาแอนทอนไปสักพักประตูบ้านก็ดันปิดไปเองพร้อมทั้งได้มีน้ำไหลหยดลงมาโดยไม่มีสาเหตุเป็นที่แน่ชัดแล้วครับว่าเป้าหมายของปีศาจมันคือนิโคนี่แหละครับทั้งสองคนต่างเข้ามางัดบ้านเพื่อช่วยเหลือนิโคในระหว่างเดียวกันนั้นนิโคก็ถูกซัดไปอย่างน่วมโดยที่แอนทอนก็กำลังเดินทางมาอย่างที่นี่อย่างเร่งด่วนครับสุดท้ายแล้วประตูแห่งนี้ก็ได้เปิดออกมาด้วยขวานจากมือของชายที่มีศรัทธาอันแรงกล้าครับแอนทอนเดินเข้าไปเผชิญหน้ากับมันจุดนี้ต้องขอบอกก่อนนะครับว่าแอนทอนก็คือบาทหลวงคนหนึ่งในชุมชนเขาแทบไม่มีความเกรงกลัวใดๆที่จะกระทำการไล่ผีด้วยตัวเองครับเมื่อเขาเข้าไปพบนิโคก็พบว่านิโคในตอนนี้กลายเป็นคนละคนไปแล้วสิ่งที่ทำได้คือต้องเผชิญหน้าและท่องบทสวดต่อไปก่อนที่ว่าปีศาจมันจะยึดไม้กางเขนและไบเบิลของแอนทอนไปแต่เขาก็ยังคงไม่เกรงกลัวยึดมั่นและท่องบทสวดต่อไปไม้เด็ดสุดท้ายที่เขาจะสามารถชนะปีศาจตัวนี้ได้คือทำยังไงก็ได้ให้นิโคกลับมาศรัทธาอีกครั้งครับแอนทอนจำเป็นต้องพูดกับนิโคโดยตรงว่าให้เธอตัดสินใจศรัทธากับพระเจ้าอีกครั้งหากว่าไม่ทำเราก็ไม่สามารถชนะศึกนี้ได้จนไม่นานพ่อลูกทั้งสองคนก็เข้ามาจับตัวของนิโคเอาไว้ถึงตอนนี้ก็อยู่ที่นิโคเพียงคนเดียวแล้วแหละครับว่าจะกำหนดทิศทางต่อไปอย่างไรจนการขับไล่มาถึงจุดสุดท้ายแอนทอนได้ตัดสินใจถอดจี้ไม้กางเขนของตัวเองออกมาและวางมันลงไปบนตัวของนิโคก่อนที่จะพยายามเรียกสติของนิโคกลับมาว่าให้เธอใช้พระเจ้าสู้กับมันซะเพียงไม่นานเท่านั้นแหละครับทุกๆอย่างมันก็ได้จบลงนิโคได้ฟื้นสติกลับมาอีกครั้งอย่างเป็นปกติ ในตอนสุดท้ายนิโคได้เปิดรูปหนึ่งขึ้นมาจากโน้ตบุ๊ก มันคือภาพถ่ายสุดท้ายที่เธอได้อยู่กับแม่ครับ แสดงให้เห็นถึงความศรัทธาของเธอที่มันได้กลับมาอีกครั้ง ซึ่งก่อนจบภาพยนตร์เรื่องนี้ไปหนังเรื่องนี้ได้ทิ้ง fact บางอย่างที่เป็นเรื่องจริงไว้ครับ หลังจากที่บาทหลวงดิมิทรูและแม่ชีอีกสี่คนได้พ้นออกจากคุก จากการตั้งข้อหาฆาตกรรม และใช้เวลาอยู่ในคุกเป็นเวลา เจ็ด ปี นับตั้งแต่นั้นบาทหลวงดิมิทรูก็กลับมายังโบสถ์ทานาคูอีกครั้ง และดำเนินการไล่ผีของเขาต่อไป ให้กับผู้ที่ศรัทธาในตัวเขา